สวัสดีครับ วันนี้เรามาอ่างศิลานะ พอดีมาเจอวัดศาลเจ้าหนาเจ้าหนาจาซาไท้จื้อ วิหารเทพสถิต พระกิติเฉลิมใช่ไหม ไม่ใช่แกะสลัก เป็นเสาเสาหิน ชื่อจีนก็คือ ครับใครรู้แล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นวงจักรมอเตอร์ไซค์ ส่วนตรงนี้เป็นวิหารนะไม่ขึ้น ตรงนี้จะไหว้ไม่รู้ แต่ไม่ทรงเจ้ามานี้นะ ไม่ส่งเสียงไว้นี่เสียงดังเลย ดูเสือ ลื่นไหม
ถ้าเทียบกับขนาดตัวคน
ระวังสะดุดลมนะเหมือนกับนั่นนะ พระเจ้าใช้เมื่อครบเจ็ดสิบ ฝั่งนี้ ไทยให้ เทพเจ้า
โอ้ดูข้างล่างสิ
นะ ไหน นะ คือ ระฆังระฆัง ระฆัง โอ้ นะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอ่างศิลานะพอดีมาเจอวัด วัดจีนนะเดี๋ยวเรียกว่าอะไรศาลเจ้าอะ ศาลเจ้าหนา ศาลเจ้าหนาเจ้าหนาจาซาไท้จื้อไทอ่างศิลาประมาณนี้จำชื่อไม่ได้พูดยากมากเลย เนี่ยเนี่ยทางเข้าเราก็มาเนี่ย ผมว่าเป็นวัดที่มีรูปปั้นมังกรประมาณสองพันกว่าตัวที่พันอยู่ตามนี้นะเนี่ย ประมาณสองพันกว่าตัวนะเราจะไปดูที่ประตูใหญ่ ประตูใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม เสา แต่เข้าไปข้างในก็สวยอยู่นะ จากหลังจากที่มอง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 ดูข้างนอกเรายังโอเคอยู่ อันนี้น่าจะเปิดให้เข้าตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะใช่ไหมน่าจะประมาณนี้ อันนี้คือ อะไรเนี่ย เอียนเขาเรียกว่าอะไรวิหารวิหารเทพสถิต พระกิติเฉลิมใช่ไหม ระวังรถนะเนี่ย วิหารเทพสถิต ติเฉลิมปุ๊บเนี่ยตรงนี้ ทางเข้าตรงนี้แต่เขาปิดนะเขาน่าจะให้เข้าด้านข้าง ด้านข้างกันเนี่ยอยากจอดรถเดินเข้าด้านข้างใช่ อันนี้อันนี้ประตูหน้าประตูกลางนะประตูซ้ายขวาใช่ไหมประตูซ้ายขวานะซ้ายขวา ไป
หนูขอดูลวดลาย
เราจะ ได้ได้ อันนี้จะเป็นเสาหินอ่อนที่เป็นลายภาพเขียนนะไม่ใช่แกะสลักนะเป็นน่าจะเป็นลายภาพเขียนเนี่ย ไม่ใช่แกะสลัก เป็นเสาเสาหิน คือเนี่ยจริงๆทางเข้าตรงนี้แต่เขาปิดไม่ให้เข้าต้องเข้าด้านข้าง อืมมาชมฟรีนะครับมาไหว้ศาลเจ้าใครอยากจะมาไหว้มาแก้ปีชงมีอะไรนะใครจะใครเชื่อดวงพวกนี้ปีชงก็มาแก้ได้ ไหว้เจ้าไปเราเข้าไปดูข้างในก่อน อันนี้ข้างนอกนะ เราเสร็จเราก็เดินเดินเข้าข้างในได้เลย ศาลเจ้าส่วนตรงฝั่งตรงข้ามก็เป็นอะไรนะ พระโพธิสัตว์กวนอิม นะน่าจะเข้าไปข้างใน พระโพธิสัตว์กวนอิมเห็นไหม แต่นี่เราจะเข้าตรงนี้ เขาห้ามเอารถเข้านะเข้ามาเนี่ยเลย ศาลเจ้าเทพสถิตเฉลิมใช่ไหมที่ชื่อเมื่อกี้ แต่ถ้าเป็นชื่อชื่อชื่อจีนก็คือ อะไร ศาลเจ้านาจาทา ซาไทจื้อ
เร็วๆสิคะ
<laughs> ศาลเจ้าหนาจา ชาไทสุจื้อ <laughs> พูดยากพูดยากมากเลย นะอะไรนะ เอาดูตัวนี้ก่อนก็ได้ เนี่ยมันจะมีอินเตอร์ไลน์มังกรนะเขาบอกว่า สองพันตัวจริงใช่ป่ะ
นี่เรามาดู
ใช่ใช่สองพันตัว
พระเจ้าเลย
รอบรอบอันนี้เทพเจ้าอะไรเนี่ย เนี่ยดูดูแกะสลักไม้สวยนะเป็นหงส์ใช่ไหม เป็นหงส์เนี่ย สวยนะ เสา ใช่
ผู้รู้มาตอบได้เนาะ
เดี๋ยว ใช่ใช่ แต่ใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้ครับเนี่ย อันนี้เป็นวงจักรปีข้างบนหรือเปล่านักสัตว์ สิบสองหรือเปล่า
อืมใช่ใช่
ใช่แต่ดูทางประตูเข้า สวยอยู่นะลายมังกรข้างบนเห็นไหม
อืม
ลายมังกรมังกรมังกร วันนี้ซูมดูสวยอยู่มังกรสวย เห็นไหม ทำได้สวยนะ นะใช่ไหม เนี่ย ดู มังกรโผล่มาได้สวยมากเลยข้างบนนะ ไปเราไปดูข้างใน ไปดูข้างใน มีเทพเจ้าอะไรบ้าง มี มีวัตถุมงคลได้นะถ้าอยากซื้อเนี่ยวัตถุมงคลนี้ อันนี้คือวัตถุมงคลถ้าอยากซื้ออยากเช่าซื้อกันนี้ก็ได้ ส่วนการแก้นักสัตว์อะไรแก้แก้ปีชงของน้องก็ได้ ตัวอะไร
มีระฆังยักษ์
มีระฆังยักษ์ระฆังยักษ์ ไปดูฝั่งโน้นไหมได้ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้มีเมื่อกี้สองฝั่งนั้นใช่ไหม แล้วเรา เดินอ้อมมาถึงก็ได้ เนี่ยอันนี้ประตูใหญ่ทางเข้าอันนี้ อันนี้ไม่รู้เทพเจ้าอะไรบ้าง นาจาหรือเปล่า
เป็นทองที่สวยมาก
เรามอไซค์นะ เรามอไซค์ ส่วนตรงนี้เป็นวิหารนะไม่ขึ้นเลยวิหารตรงนี้วิหารใช่ ใช่ไหมเราดูข้างล่างก่อนข้างล่าง เนี่ย สวยนะ อันนั้นหัวมังกรแต่ตัวเป็นเป็นหงส์ใช่ไหมปีก ประตูใหญ่มังกรตัวเป็นหงส์ใช่ไหม
อ๋อใช่เพิ่งสังเกต
เห็นไหม นี่หัวมังกรแต่ตัวเป็นหงส์อะไรประมาณนี้ก็สวย ก็มังกรรอบข้างหมดส่วนนั้นจะเป็นเสือใช่ไหม
เป็นเสือ
ใช่ ตรงนั้นเสือ เสือ อันนี้กอง นะ อันนี้กองอันนั้นระฆัง ระฆังในกองนะ อืม ถ่ายดูนี้ก่อนไหมเราค่อยไปขึ้นข้างบน นกเยอะนะเสียงนกแก้วร้อง ต้อนรับเลย อันนี้จะไหว้ไม่รู้ไม่รู้ไหว้ เราไม่เคยไหว้ อันนี้รู้ จะเรียกอะไรดีเนี่ย นะไป ขึ้นไปดูข้างบน จะถอดรองเท้านะขึ้นไปข้างบน
อืม
ไป เป็นความเชื่อถ้าจะไหว้อันนึงตัวนั้นก็ได้หางหางกระทูบหางทูบใหญ่ไหว้ตรงนั้น นะ โอ้ ถอดรองเท้านี่ไหมแล้วเดินไม่ต้องเจ้าอะไรพวกนี้ด้วย แต่ไม่ทรงเจ้ามานะ สวยไหม ไปขึ้นฝั่งไหนฝั่งนี้นะไป เออ ไม่ส่งเสียงไว้นี่เสียงดังเลย นะครับทรงเลยเด็ดขาดไป โอ้โหสวยมากเลยเดินรอบนอกก่อน อืม อืม สวยไหม
ลวดลายสวยมาก
อืม เป็นการวาดภาพไหน น่าจะเป็นประตูฝั่งนี้ประตูเสือ สัตว์เสือสัตว์ว่ะ อันนี้กอง กองตรงนี้ เออตีกองนี้ก็ได้ อันนี้รอบนอกอันนี้เป็นกอง
อ๋อต้องมาตีกลอง
กลองกลอง อืม ลื่นมาสะอาดมากนะ <laughs> นี่กอง มีไม้ตีกลองด้วย สากนะ
ตีให้เหมือนคนอื่นเขาก่อน
ตีนะ
อืม
นี่ใช่ไหม โอ้ย
เป็นกลองที่ใหญ่มาก
ฮะ ทำบุญ
ถ้าเทียบกับขนาดตัวคน
ทำบุญไป
ใหญ่มาก
ฝั่งนี้เป็นกองพนกเป็นระฆัง จะถ่ายตรงนี้สวยนะวิวข้างบนนี้ ไป มีลิฟต์ขึ้นเนี่ยใช่ไหม อันนี้เทพเจ้าไหนบ้างเนี่ย เอ ระวังสะดุดล้มนะเหมือนกับนั่นนะ ปึ๊บอันนี้อันนี้ขึ้นข้างบนชั้นบนไหมเราก็ดูนี่ก่อนนะ ก็ดูข้างในไหม ก็ดูข้างในก่อนไหมเราก็ขึ้นข้างบน สวยนะ อืม ห่างเสียฮะ ไหน จืด จืด ไป ไปเข้าข้างในแล้วถ่ายตรงกลางนะ ไป อ๋อจะต้องอยู่ระหว่างปรับปรุงก่อน ปรับปรุงเนี่ยทาสีอยู่ มันนี่ไปถ้าจะไหว้ก็ไหว้ตรงนี้ หรือไหว้ยังไง ก็นั่งนั่งไหว้ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ได้ที่เล่นใหม่ละ <laughs> อืม ดูเทพเจ้าอันนี้เทพเจ้า เทพเจ้าเลยไป ไป อืมสวย เป็นที่ไหว้เห็นไหมที่ไหว้แต่ละที่ไม่เหมือนกันปรับประดับไฟไปไป อ๋อ ไป ไหว้ได้เลย เทพเจ้า เดี๋ยวเทพเจ้า ไป อืม มีเทพเจ้าอะไรบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเทพเจ้าเจ็ดเทพเจ้า อืม
เขาระบายไว้
ฮะ
สวยๆน่ะเป็น
เหรอ อืมไป เจ็ด ไป เนี่ย คือ ออกก่อนไหม นี่ไง ข้างล่างพอแล้ว มีกล้องข้างบน กล้องข้างหลัง จืด จืด
ฝั่ง
ไง สวยไหม อันนี้ จืด เทพเจ้า ดูวิวเขาข้างนอกสวยไหม อาคารเฉลิมพระเกียรติ พระนางเจ้าบรมราชินีนาถครบเจ็ดสิบสองพรรษา เจ็ดสิบสองพรรษาใช่ไหม สวย มีคนเฝ้าตรงไหน คนเฝ้านั่งข้างในเหรอ
ค่ะ
เหรอ
ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว ตู้รับบริจาคสวย วิวข้างหลังสวย
ข้างหลังจะเห็นเขา
ฮะเขา ไอ้เขาเขียว เขาเขียวศรีราชา อะไรพวกนี้ปะ เย็นดีนะ เย็นดีไหม ไป โอ้ ถ้าใครต้องการจะมาไหว้แก้ชงแก้อะไรก็เยอะอยู่นะเทพเจ้าไหว้ ไประวังชน ศาลเทพเจ้าเทพเจ้าองค์เจีย ปื๊ดจ้ะ สวยไหม เสา อ่ะฝั่งนี้ ถ่ายข้างในไหมถ่ายไหม ข้างในถ่ายไหม อืม อันนี้ข้างหน้า
สะอาดสะอ้าน
อ่ะ น่าจะถ่ายลงข้างล่างก็สวยมี เห็นไหม ข้างล่างก็สวยว่ะนี่สวย สวย ใช่ไหม คนเข้ามาไหว้เยอะอยู่นะ ใช่ไหม
หนูกระโดดไม่รู้ได้กี่รอบ
เดินระวังระวัง ไปแค่นี้ไหมขึ้นมาอีก
ขึ้นไม่ได้แล้วเขาห้ามขึ้น
เราไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม โอ้โหเทพนี่เทพเจ้าอะไร ไหว้ นี่ใช่ไหม เทพเจ้า
คล้ายๆกับที่เราไปแถวบางปูเนาะ
อืมใช่ใช่ ประมาณนั้นแหละ
นู่นเราไปอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งโน้นเดินไม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ ประมาณนั้น
อันนี้คือเราเดินไปแล้ว
อย่างเราขึ้นฝั่งนู้น เราขึ้นฝั่งนู้น
อ๋อหนูเห็นชื่อเหมือนกัน
นี่เทพเจ้า เย็นดี นะ นี่ก็เทพเจ้าอะไรเนี่ยไม่รู้ อ่ะที่นี่แหละต้องเข้าไปนี่ ไปพอแล้ว อืมไหว้ ข้างบนทำไมขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ไปไปนั้น เยอะ เราจะลงมาแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สวยสวย สวย เห็นไหม สวยไหม
อืม อลังการมากเลยข้างบน
นี่ใช่ วิวสวย สวยปะนี่ก็สวย ถ้า มองไปก็เนี่ยโอเค แสงแดดก็ได้
เขามีวิธีการไหว้อยู่
อืมแต่เราไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้ กิน กลิ่นหอมธูปธูปหอม
ไม่หรอ
กินธูปหอมดูไหม กินธูปหอมไป หืม ไป นี่เย็นเนี่ย
โอ้เย็นมาก
เจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่คนหนึ่ง โอ้เย็นดีนะ
โอ้ดูข้างล่างสิ
นะ นะ มันนี่เย็นดี
เหมือนอยู่หนังจีน
ลมมาเย็นดี ฮะ
เหมือนอยู่หนังจีนเลยอะ
อืม ไป ไปนี่ก็ได้ นี่
อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ชั้นที่สามชั้นที่สามนะถ้ามองวันนี้จะเห็นเนี่ยไอเขาสามมุก เขาสามมุกใช่ไหมเนี่ยเขาสามมุกอืม เขาสามมุกเห็นไหมนู่นเขาสามมุก
ทำไมยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวลงไปค่อยชั้นนั้นลงไปค่อยเดินไปก็ได้ ไป ลงไปยัง
ลง
ลงไปแล้วไป คือ
นี่สุดยอดเลยเนี่ย
อ่ะเนอะ
สูงสุดยอด
เนอะ ระฆังระฆัง นี่ระฆัง จริงๆต้องเคาะสามครั้งนะ <laughs> แต่
แล้วเราเคาะครั้งเดียวแต่ตรงนี้เคาะสามครั้ง
ครั้งเดียว เมื่อกี้เขาเคาะสองครั้งใช่ไหม
แต่หนูเห็นมีคนนึงก็เคาะครั้งเดียวนะ
แล้วครั้งเดียวก็ได้ อันนี้ระฆัง
โอ้เมื่อเทียบกับขนาดคนเด็ก้
โอ ยระฆัง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะให้หนูเห็น
ระฆัง โอ้ยร้อนมากเลยเหงื่ออะไร
มา ค่ะ
<laughs> เหงื่ออะไร
มาค่ะ
โยก เสียงก้องกังวานนะ
โอ
ไป้ ไป
ดูสิมาดูข้างในสิ
อะไร โอ้ย ห้ามขีดเขียน
เต็มเลย ห้ามขีดเขียนแต่เต็มเลย
ไป พอละแล้วทีนี้เราจะไปละเราพามาดูวัด จะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือวัดจีนใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้ก็คือจะเป็นศาลเจ้าที่เขาเรียกศาลเจ้า ปิด ไปถ่ายเขา ไปศาลเจ้า